วันนี้พี่บอยจะมาแนะนำหนังสือนะครับที่พี่บอยเขียนเองและวางจำหน่ายแล้วในปี 2518 นี้นะครับกับเล่มนี้เลยติวเข้ม math นะครับรวมแนวโจทย์ข้อสอบเข้า ม.1 ห้อง gifted และโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยมั่นใจเต็ม 100% เล่มนี้นะครับพี่บอยเขียนจากประสบการณ์ที่อยู่ในวงการคณิตศาสตร์นะครับมามากกว่า 10 ปีเนาะมีสรุปเนื้อหาสำคัญนะครับสำหรับน้องๆประถมศึกษาปีที่ 6 และพี่บอยเสริมด้วยเนื้อหาสำคัญที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะครับในระดับม.1 ถึงม.3 เข้าไปด้วยเนาะนะครับใน part ที่เป็นตัวสรุปเนื้อหาเนี่ยในเล่มนี้เป็น4สีทั้งเล่มนะครับพี่บอยเขียนสรุปไว้อ่านเข้าใจง่ายแน่นอนนะครับนอกเหนือจากนี้พี่บอยยังมีนะครับตัวข้อสอบนะครับให้เด็กๆได้ลองทำอย่างจุใจนะครับอีก320 ข้อเนาะซึ่งเป็นข้อสอบนะครับท้ายบทนะครับมีข้อสอบสำหรับสอบห้อง gifted นะครับแล้วก็ข้อสอบสำหรับสอบโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยด้วยนะครับเด็กๆไปลองฝึกทำกันได้เนาะนอกจากนี้นะครับใน320 ข้อนี้พี่บอยยังมีเฉลยละเอียดนะครับอีก80 ข้อเนาะนะครับพี่บอยทำเป็นคลิปวิดีโอไว้นะครับเด็กๆที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ข้างในจะมี QR code นะครับเด็กๆใช้มือถือสแกนนะครับเข้าไปเรียนเพิ่มเติมได้โดยเฉพาะข้อที่ยากๆนะครับพี่บอยสอนไว้อย่างละเอียดไม่ต่ำกว่า10 นาทีนะครับเล่มนี้นะครับซื้อเล่มนี้เล่มเดียวครบถ้วนสำหรับจะลุยนะครับสนามสอบแข่งขันเข้าม.1 นะตอนนี้วางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศนะครับอุดหนุนพี่บอยได้นะ